เผยข่าวลือ Galaxy Z Flip 6 จะใช้จอนอก 120Hz และมี 2 รุ่นชิปเซ็ต Snapdragon กับ Exynos ให้แรมสูงสุด 12 กิก ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่า Galaxy Z Flip 6 ในปีนี้อาจใช้ชิป Exynos 2400 ตัวเดียวกันกับ Galaxy S24 ล่าสุดครับก็ได้เริ่มมีข้อมูลใหม่ เผยมาว่าแท้จริงแล้ว สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่นี้ อาจมีทั้งรุ่น Snapdragon และ Exynos พร้อมมีสเปคบางอย่างที่อัปเกรดแล้ว น่าสนใจด้วยครับ โดย tipster อย่าง @glow_low รายงานสเปคของ Galaxy Z Flip 6 ผ่าน X ไว้ตามนี้ครับ มีทั้งรุ่น Snapdragon และ Exynos มีแรมให้เลือก8 GB กับ12 GB ขึ้นอยู่กับประเทศที่วางจำหน่าย ส่วนเรามีให้เลือก 256 GB กับ 512 GB ให้แบตเตอรี่ที่ใช้งานยาวนานขึ้น จอด้านนอกมีค่า refresh rate 120 Hz ซึ่งดูจากข้อมูลนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ เพราะเป็นรูปแบบที่ Samsung มาอัปเกรดให้สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อยู่แล้วครับ แต่จุดที่น่าสนใจคงจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ที่ลือกันก่อนหน้านี้ว่าจะได้มาเป็น 4,000 มิลลิแอมป์แล้ว จากเดิม 3,700 มิลลิแอมป์และถ้าหน้าจอนอกมีค่า refresh rate 120 Hz ก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะครับ